สำหรับกรณีนะคะที่พ่อแม่รู้สึกว่าเอาไม่อยู่หรือว่า <laughs> รู้สึกว่าลูกเนี่ยบริหารจัดการไม่ได้แล้วเช่นทิ้งตัวลงกับพื้นร้องกรีดกรีดอาละวาดมันก็ต้องแล้วแต่เคสนะคะจะมีหลายกรณีที่นักจิตวิทยาแนะนำว่าถ้าเด็กเกิดอาการคุมไม่อยู่นะคะร้องไห้เรียกร้องความสนใจเนี่ยให้พ่อแม่หยุดนิ่งแล้วก็หันไปทางอื่นก่อนอันนั้นจะใช้ได้ผลเฉพาะกรณีที่เด็กอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยเท่านั้นนะคะถ้าเราหันไปแล้วอยู่ในห้างแล้วเด็กวิ่งหายไปเลยเนี่ยก็อาจจะเกิดอันตรายกับเด็กสิ่งที่หนูดีพบนะคะสำหรับกรณีที่บริหารจัดการไม่ได้จริงๆนะคะเด็กกำลังหลงอยู่ในอารมณ์จริงๆอยากให้เปรียบเทียบกับตัวเราเวลาเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราติดอยู่ในอารมณ์เศร้ามากๆเช่นอกหักหรือเพิ่งโดนให้ออกจากงานเนี่ยมันหลุดออกจากอารมณ์นั้นได้ยากมาก เราต้องค่อยๆไกด์เขาออกจากอารมณ์นั้นเช่นนิ่งถามตัวเองก่อนเลยนะคะเด็กหิวหรือเปล่าเด็กอาละวาดเพราะหงุดหงิดเหนื่อยหิวหรือว่าอิ่มจะมีเคสที่เด็กอิ่มและไม่อยากกินแล้วโดนบังคับให้รับประทานอย่างในกรณีที่เห็นเลยดีจะบอกพ่อแม่เสมอว่าไม่ต้องบังคับให้เด็กทานเด็กเนี่ยหิวเขาจะมาทานเองอย่ากลัวว่าลูกต้องโหต้องให้กินเพราะเดี๋ยวขาดสารอาหารแล้วก็กลายเป็นทะเลาะเบาะแว้งกันทุกมื้ออาหารก็จะมีเคสหลายเคสที่ปล่อยหิวเลยหิวปั๊บเด็กเดินมาขออาหารกินเองจบไม่มีปัญหาอันนี้อีกเลยนะคะสองคือถ้าเด็กกำลังหลุดเนี่ยเราต้องนิ่งให้มากที่สุดเพราะว่าเด็ก <laughs> อย่าลืมว่าสมองของมนุษย์นะคะกว่าสมองส่วนหน้าจะพัฒนาเต็มวัยอายุประมาณ25ปีนะคะกว่าเขาจะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้25ปีเรายังไม่จบปริญญาตรีเลยค่ะเพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังเด็กเบบีที่ต่ำกว่า25เนี่ยให้คุมอารมณ์ได้แน่นแต่พวกเราอะค่ะเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วอารมณ์เราต้องแน่นกว่านิ่งให้มากที่สุดนะคะแล้วบอกลูกว่าเดี๋ยวพอลูกอารมณ์ดีเดี๋ยวเราคุยกันนะคะค่อยๆปล่อยลูกนิ่งมาเรื่อยๆถ้าลูกร้องไห้หยุดไม่ได้จะไปเอาตัวเด็กมากอดการกอดคนที่กำลังร้องไห้หรืออาละวาดเป็นกรณีที่ได้ผลที่สุดด้วย2เหตุผลนะคะ1คนที่อาละวาดเนี่ยค่ะคือเขาไม่มีความสุขไม่มีความสุขเพราะรู้สึกไม่ได้รับความสนใจในทางที่ถูกต้องการกอดบอกเลยว่าฉันรักเธอฉันให้ความสนใจข้อที่2คือเมื่อเด็กอาละวาดตัวเขาจะกระจายไปทุกที่การกอดคือการรวบตัวเขาให้อยู่ที่เดียวเหมือนเขาอยู่ใน ท้องของเราอะค่ะช่วยให้มนุษย์รู้สึกปลอดภัยมากนั่นคือเหตุผลที่ทำไมมนุษย์ควรกอดกันแม้กระทั่งในวัยผู้ใหญ่พอกอดเสร็จบอกว่าไม่ต้องรับประทานแล้วไม่เป็นไรไม่บังคับแล้วทีนี้นิ่งหลังจากนั้นเมื่อเด็กอารมณ์ดีแล้วถึงพูดด้วยเหตุผลได้นะคะอาจจะบอกว่าที่อยากให้ทานว่ามันดีกับสุขภาพหนูไงลูกแต่หนูทานเมื่อหนูหิวไม่เป็นไรโอเคจบนะคะเราก็อยากจะบอกว่าในกรณีที่รู้สึกว่าต้องตีแน่นอนคือเคสนี้ต้องตีแน่ๆขอให้ตัวเลือกอื่นๆนะคะเช่นการให้เด็กเนี่ยค่ะอยู่นิ่งสงบในมุมของเขาเองเช่นบอกนั่งที่เก้าอี้นี้นะคะจนกว่าหนูจะสงบเดี๋ยวแม่มาหาถ้าไม่อยากตี2ถ้าเด็กโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ ใช้วิธีการตัดสิทธิ์ซึ่งอันนี้เป็นการที่ชดเชยการตีแบบถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องตีแน่ๆนะคะก็คือว่าอาจจะบอกว่าเช่นถ้าหนูมีค่าขนมแม่จะขอตัดสินค่าขนมบางส่วนนะคะจนกว่าเราจะกลับมาคุยกันรู้เรื่องหนูทำตามที่แม่ต้องการได้ซึ่งมันดีกับหนูเอง2ก็คือว่าจะตัดสิทธิ์อื่นๆเช่นสิทธิ์ในการใช้การดูโทรทัศน์การเล่นเกมหรือว่าการอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าเป็นสิทธิอันพึงมีพึงได้แต่ว่าจะได้มาเมื่อเขาทำตัวดีเท่านั้นก็อันนี้ก็เป็นดุลพินิจของพ่อแม่นะคะว่าจะทำยังไงถึงไม่ต้องตีเด็ก สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือว่าอย่าคิดว่าเด็กใช้เหตุผลไม่ได้เพราะเด็กทุกคนแม้กระทั่งในวัยอนุบาลใช้เหตุผลได้ทั้งสิ้นแม้กระทั่งเด็กที่ถูกพรากจากพ่อแม่มาโรงเรียนวันแรกนะคะร้องไห้แบบควบคุมไม่ได้เราสามารถพูดและให้เหตุผลกับเด็กได้จนเด็กหยุดร้องไห้ในกรณีของคุณครูนะคะเช่นเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่มารับพ่อแม่ได้สัญญาไว้แล้วรับประทานอาหารก่อนเล่นเกมนี้ก่อนนะคะถึงเวลาดูนาฬิกาเดี๋ยวพ่อแม่มารับเด็กยังสามารถหยุดได้เพราะฉะนั้นนะคะขอให้เชื่อมั่นว่าเด็กมนุษย์ในทุกช่วงวัยสามารถใช้เหตุผลได้ถ้าคุณเชื่ออย่างนั้นคุณจะไม่มีวันหลุดไปใช้การตีเพราะว่าการตีคือการไม่เชื่อมั่นในสิทธิขั้นพื้นฐานมนุษยชนว่าเขาไม่สมควรถูกทำร้ายร่างกายโอ๊ยพูดแล้วจะร้องไห้รับไม่ได้นะคะไม่สมควรถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใช้เหตุผลได้ค่ะอันนี้สำคัญที่สุดเลยในความเป็นมนุษย์